ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปทำไงได้เมื่อปากท้องมันต้องกินต้องใช้ ฉันเอาคันนี้ไปสร้างรายได้ให้คุณครับ All New Triton หัวเดี่ยว 4x4 พร้อมแต่งแบบนี้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับมิซูพระราม2นะครับนี้โอจะพามาดูกับเจ้า All New Triton หัวเดี่ยว 4x4 คันนี้นะครับกับการแต่งในสไตล์รถทำกินนะครับสร้างรายได้นะครับหรือว่าใครที่ชอบออกทริปเข้าป่าใครที่เป็นเจ้าของสวนพ่อค้าคนกลางที่ต้องไปรับของในสวนตามที่เป็นธุรกันดารดินโคลนต่างๆแนะนำคันนี้ครับเหมาะกับคุณมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าวันนี้การตกแต่งมีอะไรบ้างครับ ก่อนจะไปเริ่มชมคลิปกันนะครับผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้โอด้วยนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้โอจะได้ทำคลิปดีๆรีวิวรถสวยๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ในรุ่นตัวหัวเดี่ยว All New 2024 ตัวนี้นะครับมีด้วยกัน2รุ่นนะครับคือรุ่นตัวเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 699,000 บาทกับตัวรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้ขับ4นะครับราคาอยู่ที่ 749,000 บาทครับผมเริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะครับตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า จะเป็นตัว โฉมใหม่หมดทุกอย่างนะครับกับตัวในตัวกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นแบบใหม่นะครับช่องระบายความร้อนจะใหญ่ขึ้นเวลาที่เราขับรถเนี่ยลมก็จะเข้าไประบายความร้อนในตัวห้องเครื่องให้ดีขึ้นฉันจะช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องตัวด้านบนนะครับโลโก้ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับจะเป็นตัวโลโก้ของแท้ของมิซูนะครับ นี้ก็มีการติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้นะครับขยับเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับรถจะไม่หล่อเลยนะครับจะไม่เป็นทรงถ้าไม่มีคิ้วซุ้มล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อตรงรุ่นนะครับพร้อมกันในเรื่องใส่ตัวแม็กพร้อมยางที่เป็นตัวออฟโรดนะครับใครจะชอบเป็นยาง AT หรือว่ายาง MT ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับในส่วนยางตัวนี้ของเดิมเป็นยางและล้อเนี่ยเป็นแม็กขอบ 16 นะครับตัวนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องตัวที่เป็นแม็กขอบ 18 เข้าไปให้นะครับมาในส่วนด้านข้างนะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยผมมีให้เลือก 25-30 ลายนะครับหรือใครต้องการทำเป็นชื่อร้านชื่อลูกชื่อบริษัทบอกมาครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือในเรื่องตัวบันไดข้างนะครับของเดิมตัวรถเนี่ยจะไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับชั้นเวลาขึ้นลงเนี่ยมันจะยากนิดนึงสับอย่างผมนะครับเป็นคนตัวเตี้ยถ้าไม่มีบันไดข้างก็จะขึ้นลงยากนะครับแต่การที่เราใส่บันไดข้างเนี่ยเวลาที่เราเปิดรถใช่ไหมครับเวลาขึ้นลงเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผมถัดในส่วนต่อมาก็คือในเรื่องตัวคอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคอกเน้นบรรทุกนะครับหรือว่าใครต้องการใส่ตู้อะไรยังไงทำเป็นอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาคุยกันได้นะครับแต่ว่าหลักๆรถคันนี้สไตล์ก็คือมันเป็นเน้นรถทำกินเน้นรถลุยๆนะครับหรือว่าเป็นรถแบบแนวแคมปิ้งเข้าป่านะครับผมก็ชอบแบบไหนก็บอกกันเดี๋ยวจัดให้แต่ถ้าแนวทำกินแนะนำเป็นคอกจะดีที่สุดครับมาในส่วนด้านในกันบ้างนะครับพามาดูนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวรุ่นนี้นะครับก็คือในเรื่องตัวที่เห็นได้ชัดเจนก็คือหน้าจอนะครับตัวนี้ณตอนนี้ที่มีจำหน่ายอยู่ในเดือนกันยา 2566 นะครับตอนนี้จะมีหัวเดี่ยวของ Mitsubishi รุ่นเดียวครับที่มีหน้าจอแบบนี้ที่เป็นแบบ หน้าจอสัมผัสมาให้นะครับแล้วก็รองรับการเสียบสายโทรศัพท์นะครับดูแผนที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้ทั้ง iPhone และ Android ครับผม ถัดในส่วนต่อมาก็คือในเรื่องตัวช่องเก็บของด้านนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีช่องเก็บเอกสารอยู่ด้านฝั่งนี้นะครับเก็บเอกสารได้หลายอย่างเลยนะครับผม ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องที่เปลี่ยนก็คือในเรื่องตัวพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับก็จะเป็นแบบของตัว xpander นะครับจับกระชับแน่นมือมากขึ้นนะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับผมและที่สำคัญที่โดดเด่นของในตัวรุ่นของ Mitsubishi นั่นก็คือในเรื่องตัวนี้ครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับสามารถปรับโหมดการขับได้นะครับทั้งขับ2ขับ4และขับ4ความเร็วต่ำเพื่อให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับในส่วนด้านท้ายก็จะมีสติ๊กเกอร์ 4x4 มาให้แบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องตัวติดกันชนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กนะครับ ต้องบอกงี้กันนะครับว่าของเดิมเขาไม่ได้ใส่มีกันชนมาให้จากโรงงานนะครับอันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับพร้อมกับในเรื่องตัวที่มีหูแดงไว้ลากจูงได้นะครับหรือใครอยากติดตั้งหรือแต่งอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาคุยกันได้ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับรถสวยๆแต่งหล่อๆแบบเท่ๆแบบนี้อีกหนึ่งคันกันที่โอพาไปดูหวังว่าทุกคนจะชอบและถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โอด้วยนะครับโอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูครับผมกับโปรโมชั่นวันนี้ที่โอจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ทราบนะครับกับการแต่งแบบนี้แนวทางการแต่งแบบนี้หรือใครที่อยากได้แบบนี้นะครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ 69,900 ครับได้แต่งแบบนี้เลยนะครับหรือว่าใครอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาคุยกันได้ครับกับเบอร์ที่อยู่ด้านล่างที่โอขึ้นไว้ให้นี้นะครับ 0955423563 โอพระราม2ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับอยากรอแบบในคลิปนี้นะครับแคปคลิปนี้แล้วส่งมาหาโอครับสกิดมาหาโอได้เลยนะครับหรือโทรหาโอนะครับอย่างที่โอให้เบอร์ไว้นะครับบอกโอว่าน้องโอพี่อยากแต่งแบบนี้แบบในคลิปนี้เลยบอกมาครับเดี๋ยวโอจัดให้ วันนี้ก็คงลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ